มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณค้นพบว่าตัวเองค่อยๆกลายร่างเป็นปีศาจไปทีละนิด ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I Wanna Tell และก่อนจะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักเจ็ดสิบเก้าไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Amityville Horror กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ เวลาตีสามสิบห้านาทีที่สถานีตำรวจเซาโฟกเคาน์ตี้พวกเขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมขึ้นในบ้านหลังหนึ่งโดยที่นี่มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมดถึงหกศพโดยนายโรนัลลูกชายคนโตของครอบครัวเดเฟโอเขาเนี่ยได้ใช้ปืนลูกซองฆ่าคนทั้งครอบครัวในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังหลับอยู่และหลังจากถูกควบคุมตัวโรนัลเนี่ยก็อ้างกับตำรวจว่าเรื่องที่เขาทำทั้งหมดเกิดจากเสียงกระซิบภายในบ้านที่สั่งให้เขาเนี่ยฆ่าทุกคนในครอบครัว โดยต่อจากนั้นนะครับวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไปอีกหนึ่งปีและตอนนี้หนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่เดียปาร์คลองไอแลนด์ในขณะที่จอร์จและแฟนสาวของเขาเคทแม่ไม้ผัวตายลูกสามได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะให้จอร์จช่วย support ลูกๆทั้งสามคนโดยมีบิลลี่เนี่ยเป็นพี่ชายคนโตไมเคิลลูกชายคนกลางและเชลซีลูกสาวคนสุดท้อง โดยที่ต่อมาจอร์จและเคทพวกเขาเนี่ยก็ได้หาบ้านหลังใหม่ครับพอเด็กๆเนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้วและต้องการขยับขยายพื้นที่ในบ้านให้ใหญ่ขึ้นเนื่องจากพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแคบๆที่พวกเขาเนี่ยเคยอยู่ทั้งคู่เนี่ยก็เลยดูประกาศขายบ้านจากหนังสือพิมพ์ก่อนจะเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ชื่ออมิสตี้วิล และเมื่อทั้งคู่นะครับได้แวะเข้าไปดูที่บ้านก็พบกับบ้านที่สวยมากและก็หลังใหญ่โตโอโถงทำให้เคทเนี่ยก็เลยดีดาอยากจะได้บ้านหลังนี้มากๆครับแต่ทางด้านของจอร์จเขาเนี่ยกลับแปลกใจมากที่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงประกาศขายถูกจังทำให้เขาเนี่ยจึงได้ถามกับป้าเซลล์ขายบ้านว่าลงราคาผิดหรือเปล่าแต่ป้าเซลล์ขายบ้านเนี่ยก็ทำมึนไม่ตอบครับก่อนจะเลี่ยงพาทั้งคู่เนี่ยเดินชมรอบๆบ้านโดยบ้านหลังนี้มันเนี่ยก็มีขนาดใหญ่โตหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ สี่ถึงห้า คันแถมติดแม่น้ำก็มีโรงจอดเรือและก็มีห้องใต้ดินสำหรับ safe zone ของจอร์จ และในขณะที่พวกเขาเนี่ยเดินดูบ้านกันไปสักพักทั้งคู่เนี่ยก็กำลังดิวเรื่องบ้านกันอยู่จอร์จเนี่ยก็ได้บอกกับเคทว่าราคาบ้านหลังนี้เนี่ยถูกมากแต่ถ้าซื้อเงินของเขาเนี่ยต้องหมดแน่ๆและถึงจอร์จเนี่ยจะพูดแบบนั้นเคทเนี่ยก็ยังโน้มน้าวชักแม่น้ำทั้งห้าให้จอร์จเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้ครับเพราะมันเนี่ยดีและเหมาะสมกับครอบครัวของเราที่สุด และหลังจากโดนเมียรักกล่อมโน้มน้าวจิตใจจอร์จเนี่ยก็ได้ตัดสินใจทำสัญญาซื้อบ้านหลังนี้ในทันทีครับ และก่อนที่จะแยกจากป้าเซลล์ขายบ้านจอร์จเนี่ยก็ได้ถามว่าบ้านราคาถูกแบบนี้บ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าทำให้ป้าเซลล์ขายบ้านเนี่ยก็เลยยิ้มแฉ่งและก็ตอบแบบไม่ปิดบังว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น และเคทเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจแต่จอร์จเนี่ยก็ปลอบใจว่ามันเนี่ยไม่เกี่ยวกับบ้านมันเนี่ยเป็นเพราะคนที่อยู่มากกว่าที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นโดยที่จอร์จเนี่ยได้พูดออกไปแบบนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำสัญญาไปแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยหลังจากที่จอร์จเนี่ยได้ทำสัญญาซื้อบ้านไปแล้วหลังจากนั้นพอถึงวันที่หนึ่งถึงเวลาที่ทุกคนนะครับจะได้ย้ายเข้าบ้านหลังนี้โดยวันนี้พวกเขาเนี่ยก็ช่วยกันย้ายของอย่างมีความสุขยกเว้นก็แต่บิลลี่ลูกชายคนโตที่ยังไม่เปิดใจรับจอร์จครับถึงแม้ว่าจอร์จเนี่ยจะเปย์ให้ครอบครัวนี้สักแค่ไหนมันเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ที่จอร์จเนี่ยจะทำหน้าที่แทนพ่อแท้ๆของเขาได้ และพอตกกลางคืนในขณะที่เคทเนี่ยนอนคุยโทรศัพท์อยู่นั้นจู่ๆจอร์จเนี่ยก็มีอาการหนาวขึ้นมาเขาเนี่ยจึงเดินลงไปห้องใต้ดินเพื่อเติมฟืนในเตาผิงให้ไฟแรงขึ้น และทันใดนั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังแว่วออกมาจากวิทยุเก่าๆทั้งๆที่มันเนี่ยไม่ได้เสียบปลั๊กโดยพอได้ยินแบบนั้นจอร์จเนี่ยก็เลยเดินไปสำรวจที่ช่องระบายอากาศครับแล้วก็คิดว่ามันเนี่ยเป็นเสียงลมที่มาจากช่องระบายอากาศนั่นเอง โดยในคืนนั้นขณะที่จอร์จกับเคทเนี่ยกำลัง featuring กันอยู่นาฬิกาเนี่ยก็ได้บอกเวลาตีสามสิบห้านาทีและตอนนั้นเองจอร์จเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงแลบลิ้นคนหนึ่งที่ปลายเตียงครับทำให้จอร์จเนี่ยตกใจกลัวเลยทำให้หยุดกิจกรรมเข้าจังหวะทั้งหมด และต่อจากนั้นฉากเนี่ยก็ตัดมาตอนเช้าในขณะที่เคทเนี่ยกำลังเอาผ้าไปซักเคทเนี่ยก็ได้ยินเสียงเชลซีกำลังคุยกับใครอยู่ทำให้เธอเนี่ยก็เลยเดินเข้าห้องไปดูและที่นั่นเองเธอเนี่ยก็ได้ถามลูกสาวว่ากำลังคุยกับใครอยู่เชลซีเนี่ยก็เลยตอบว่ากำลังคุยกับเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าโจดี้และเธอเนี่ยก็อยู่ในตู้เสื้อผ้า ทันใดนั้นโจดี้เนี่ยก็ทำท่าจุปากบอกให้เชลซีเนี่ยไม่ต้องพูดอะไร และหลังจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดมาด้านนอกบ้านในขณะที่จอร์จเนี่ยกำลังผ่าฟืนไมเคิลลูกชายคนกลางก็ได้เอาเหล็กเก่าๆมาจากห้องใต้ดินเพื่อเอามาให้จอร์จดูแต่จอร์จเนี่ยก็โมโหก่อนจะตวาดใส่ไมเคิลและมันเนี่ยก็ไม่เหมือนกับนิสัยของจอร์จเลยยังก็ผิดไปคนละคนเพราะโดยปกติแล้วจอร์จเนี่ยจะเป็นคนที่สนุกเฮฮากับเด็กๆเสมอ แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาเนี่ยจะได้พูดอะไรกันต่อจู่ๆนะครับเสียงสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยก็ได้เห่าดังมาจากโรงเก็บเรือทั้งคู่เนี่ยก็เลยวิ่งไปที่โรงเก็บเรือและพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับเชลซีที่กำลังยืนเหม่อบนหัวเรือทำให้จอร์จและเคทก็เลยรีบพาลูกสาวออกมาจากที่นั่น โดยต่อจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่กลางดึกคืนต่อมาโดยในคืนนี้ไมเคิลเนี่ยก็ได้ไปเข้าห้องน้ำก่อนที่เขานะครับจะได้มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็เห็นประตูโรงเก็บเรือเนี่ยเปิดปิดเองทำให้ไมเคิลเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำให้มันเสร็จๆและหลังจากเสร็จไมเคิลเนี่ยก็ได้เปิดก๊อกน้ำเพื่อจะล้างมือแต่ทว่าน้ำในก๊อกเนี่ยกลับกลายเป็นเลือดครับทำให้ไมเคิลเนี่ยก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง และฝ่ายจอที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงวิ่งของไมเคิลเขาเนี่ยก็ได้รีบขึ้นไปเปิดประตูแต่ทว่าภาพที่เห็นก็คือเขาเนี่ยเห็นตัวเองได้ใช้ปืนฆ่าไมเคิลและบิลลี่ก่อนจะยิงปืนใส่หัวตัวเอง แต่ทว่านั่นเนี่ยก็เป็นแค่ความฝันและจอร์จเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในเวลาตีสามสิบห้านาทีและเขาเนี่ยก็ได้มองไปที่โรงเก็บเรือและได้เห็นประตูเปิดปิดอยู่และก็เห็นลูกโป่งลอยมาจากโรงเก็บเรือ ทำให้เขานะครับจึงได้รีบวิ่งไปดูแล้วก็ค้นหาเชลซีแต่ก็หาไม่พบ และพอเป็นแบบนั้นจอร์จเนี่ยก็เลยได้มองไปทางหน้าต่างห้องของเชลซีและก็ได้เห็นเชลซีกับโจดี้เด็กหญิงที่เขาเห็นอยู่ปลายเตียงครับ ทำให้จอร์จที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปห้องของเชลซีก่อนจะพบว่าเธอเนี่ยนอนอยู่คนเดียว และผีเด็กที่จอร์จเห็นนั้นมันเนี่ยก็ได้ถูกมือลึกลับจับติดอยู่บนเพดาน และหลังจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาในตอนเช้าในขณะนี้เคทเนี่ยได้เดินมาตามจอร์จที่ห้องใต้ดินโดยเคทเนี่ยได้ขอให้จอร์จขึ้นไปนอนต่อข้างบนแต่จอร์จเนี่ยก็บอกว่าที่ห้องอื่นเนี่ยมันหนาวไม่มีห้องไหนอุ่นเท่าห้องใต้ดินนี้แล้ว หลังจากนั้นจอร์จเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจและก็เอากุญแจโลงเก็บเรือเนี่ยขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเจอกุญแจที่ห้องบิลลี่และคิดว่าบิลลี่เนี่ยเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับหลังจากที่จอร์จเนี่ยได้เจอกุญแจโลงเก็บเรือพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าบิลลี่เป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดจริงๆและก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรจนวันเวลาเนี่ยมันผ่านล่วงเลยไปและวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สิบห้า และในตอนค่ำของวันนั้นจอร์จและเคทเนี่ยได้มีนัดออกไปดินเนอร์กันข้างนอกทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลเด็กๆตอนแรกเนี่ยบิลลี่ก็ปฏิเสธไปครับแต่พอเขาเนี่ยได้เจอพี่เลี้ยงสาวหุ่นสะบึ้มเข้าไปก็เลยยอมให้มาช่วยดูแล และในบ้านพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องคนที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เริ่มตั้งแต่สุนัขที่เลี้ยงไว้และก็ลามไปถึงคนอื่นๆในครอบครัวและเธอเนี่ยก็ได้เล่าต่อไปว่าห้องของเชลซีเนี่ยมีเด็กหญิงที่เป็นน้องคนสุดท้องที่ชื่อว่าโจดี้เธอเนี่ยถูกฆ่าตายอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนของเชลซีทำให้บิลลี่เนี่ยก็เลยถามเชลซีว่าเธอเนี่ยกลัวไหมแต่เชลซีเนี่ยก็ตอบว่าไม่กลัวหรอกบิลลี่เนี่ยครับจึงบอกว่ากล้าเข้าไปในตู้เสื้อผ้านั้นไหมแลกกับโปสเตอร์ที่เธออยากได้ ทำให้เชลซีที่อยากได้โปสเตอร์จึงเดินเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแต่จู่ๆมันเนี่ยก็ปิดขังเธอเอาไว้เองและบิลลี่เนี่ยก็พยายามจะช่วยเชลซีแต่เปิดประตูเสื้อผ้าไม่ได้ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยก็เปิดไม่ออกและทันใดนั้นนะครับที่ด้านหลังของพี่เลี้ยงเด็กจู่ๆก็ได้ปรากฏร่างของโจดี้โดยที่เธอเนี่ยจับนิ้วของพี่เลี้ยงยัดใส่ในรูกระสุนบนหัวเธอทำให้พี่เลี้ยงที่เห็นแบบนั้นก็เกิดสติแตกไปเลยครับ และหลังจากนั้นพอจอห์นและเคทเนี่ยได้กลับมาถึงที่บ้านจอห์นเนี่ยก็กลายเป็นคนโมโหร้ายและคิดว่าบิลลี่กับไมเคิลเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดขึ้นมาอีกแล้ว และพอคิดได้แบบนั้นนะครับพอถึงในเช้าวันต่อมาในวันนี้จอห์นเนี่ยก็ได้ลงโทษให้บิลลี่เนี่ยขนฟืนให้หมดและจะไม่ให้เขาเข้าบ้านจนกว่าจะขนฟืนหมด และต่อมาขณะที่จอห์นเนี่ยกำลังซ่อมแซมบ้านอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงบิลลี่คุยกับไมเคิลเรื่องที่จอร์จเนี่ยสั่งลงโทษพวกเขาและจอร์จเนี่ยก็ได้ยินเสียงกระซิบว่าให้ฆ่ามันซะแต่จอร์จเนี่ยก็ยังมีสติอยู่ไม่ทำตามเสียงที่สั่งเขา และตอนนั้นจอร์จเนี่ยก็ได้ขึ้นมาด้านบนเพื่ออาบน้ำให้รู้สึกสดชื่นขึ้น โดยที่หลังจากจอร์จนะครับได้ลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำเขาเนี่ยกลับถูกมือลึกลับจับเขากดน้ำกะให้เขาจมน้ำตายแต่ทว่าฝ่ายเคทที่ได้ยินเสียงจอร์จทุรนทุรายจึงรีบมาดึงตัวจอร์จขึ้นมาแล้วก็กอดเขาให้หายตัวสั่น โดยพอถึงตอนเช้าเคทเนี่ยก็ได้พาจอร์จไปหาหมอครับและผลตรวจเนี่ยก็ออกมาว่าจอร์จเนี่ยปกติดี หลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้กลับบ้านก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงเชลซีร้องเรียกอยู่บนหลังคาบ้านและเคทที่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งขึ้นไปช่วยเชลซีที่หลังคาบ้านและก็คว้ามือเชลซีไว้ได้ทันแต่ทว่าเชลซีเนี่ยก็หลุดมือเคทและก็เป็นจอร์จที่มารับไว้ได้ทันครับโดยเคทเนี่ยก็ถามเชลซีว่าจะขึ้นไปข้างบนหลังคาทำไม และพอได้ยินแม่ถามแบบนั้นเชลซีเนี่ยก็เลยตอบไปว่าโจดี้เนี่ยให้หนูตามขึ้นมาเธอบอกว่าเธอเนี่ยจะพาไปหาพ่อ ทำให้จอร์จที่เดินผ่านมาได้ยินเข้าจึงพูดออกมาว่าทุกคนในบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว และหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เก็บเสื้อผ้าและก็ย้ายไปนอนที่ห้องใต้ดิน โดยที่ในคืนต่อมานะครับในขณะที่จอร์จเนี่ยกำลังดูวิดีโอที่เขาบันทึกตอนที่ขนของเข้าบ้านในวันแรกที่ย้ายมาจู่ๆภาพหน้าของบิลลี่เนี่ยก็กลายเป็นปีศาจพร้อมกับได้ยินเสียงว่าฆ่าพวกมันซะ ทำให้เขาเนี่ยครับก็เลยลุกขึ้นไปหยิบขวานที่โรงเก็บเรือก่อนจะไปเจอกับปีศาจทำให้จอร์จเนี่ยจึงจ้วงขวานใส่ไม่ยั้งแต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นหมาที่ครอบครัวเขาเลี้ยงไว้ ทำให้หลังจากนั้นจอร์จเนี่ยจึงนำร่างของหมาไปทำลายหลักฐาน และพอถึงรุ่งเช้าในวันต่อมานะครับเคทเนี่ยก็ได้เข้าไปหาจอร์จที่อยู่ในครัวเธอเนี่ยบอกให้จอร์จพาครอบครัวเราทั้งหมดย้ายออกจากบ้านหลังนี้ซะเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วแต่ทว่าจอร์จที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเครียดและบอกว่าเขาเนี่ยได้ใช้เงินทั้งหมดไปกับบ้านหลังนี้แล้วและเคทเองก็เป็นคนที่ต้องการบ้านหลังนี้จนตัวสั่นไม่ใช่เหรอ โดยในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นนะครับบิลลี่และไมเคิลเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาถามจอร์จว่าเห็นหมาของเขาไหมทำให้จอร์จเนี่ยก็เลยตอบไปว่ามันเนี่ยอาจจะหนีไปแล้ว และในตอนนั้นก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นครับและคนที่มาก็คือบาทหลวงที่เคทเนี่ยได้ไปคุยด้วยและหลวงพ่อเนี่ยก็ได้เห็นเชลซีเนี่ยกำลังถือตุ๊กตาหมีซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันกับที่ฝังไปพร้อมกับศพโจดี้ ทำให้หลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อเนี่ยก็รีบทำพิธีในบ้านโดยการสาดน้ำมนต์ไปทั่วบ้าน และไม่นานนักก็ได้มีเสียงกรีดร้องออกมาจากช่องระบายลมหลวงพ่อเนี่ยจึงเดินไปดูครับและทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีฝูงแมลงวันนับไม่ถ้วนได้พุ่งออกมาจากช่องระบายลมและมันเนี่ยก็พุ่งชนหลวงพ่ออย่างแรงพร้อมกับเสียงไล่ให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ทำให้หลวงพ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยลุกขึ้นวิ่งโกยแนบหนีออกจากบ้านไปทันทีครับ และแม้ว่าบ้านหลังนี้นะครับจะมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ทว่าเคทกับจอร์จพวกเขาเนี่ยก็ยังต้องจำใจอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป และหลังจากนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ โดยที่ในตอนนี้นะครับทางด้านของเคทเธอเนี่ยก็ใจคอไม่ดีเลยทำให้เธอเนี่ยไปหาประวัติของบ้านหลังนี้อ่านและเธอเนี่ยก็ได้ไปอ่านข่าวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเดเฟโอที่หอสมุดในเมืองโดยใจความของข่าวเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าอาการแปลกๆของโรนัลเดเฟโอมันเนี่ยเริ่มตั้งแต่เขาย้ายไปนอนในห้องใต้ดินเหมือนกันกับจอร์จ และหลังจากที่ครอบครัวเดเฟโอย้ายมาอยู่ได้ครบ ยี่สิบแปด วันโรนัลเนี่ยก็จัดการฆ่าทางครอบครัวทิ้งเมื่อครบ ยี่สิบแปด วันพอดี และหลังจากอ่านไปเรื่อยๆ ก็พบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยเป็นโบสถ์เก่าของชาวอินเดียนแดงครับ และมันเนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของสาธุคุณแคทแชม และเขาเนี่ยก็ใช้ห้องใต้ดินเป็นสถานที่ไล่ผี และเขาเนี่ยก็จับคนที่ต้องสงสัยมาทรมาน และก็นำศพผู้เสียชีวิตเนี่ยไปทิ้งที่ทะเลสาบ ก่อนที่เขาจะถูกตำรวจจับ และเขาเนี่ยก็ชิงฆ่าตัวตายในห้องใต้ดินเพื่อหนีความผิด แล้วก็ให้วิญญาณเขาได้สิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป พายุฝนเนี่ยก็ได้ตกกระหน่ำครับ และเคทที่เพิ่งมาถึงที่บ้าน เธอเนี่ยก็ได้ไปตามหาลูกๆที่ห้องใต้ดิน และที่นั่นเธอเนี่ยก็ได้พบกับโลงศพที่จอร์จเนี่ยได้เขียนชื่อติดไว้สำหรับทุกคน และทันใดนั้นนะครับ จอร์จเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และด้วยความกลัว เคทเนี่ยก็ได้พาลูกๆหนีขึ้นไปอยู่บนบ้าน เพื่อที่จะหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นครับ แต่ทว่าประตูหน้าต่างของบ้านก็ได้ปิดเองทุกบานเพื่อขังพวกเธอเอาไว้ และในตอนนี้ทางด้านของจอร์จเขาเนี่ยก็ได้ถือปืนอยู่ในมือ และก็เดินตามเพื่อจะฆ่าพวกเธออย่างโรคจิต จนพวกเคทนะครับได้เจอหน้าต่างที่เปิดอยู่ จึงได้ปีนออกมาที่หลังคา แต่ทางด้านของจอร์จเขาเนี่ยก็ได้ตามออกมา และในจังหวะนั้นเองฝ่ายบิลลี่ที่ได้แอบซ่อนอยู่นะครับ ในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้เอาท่อนเหล็กออกมา แล้วก็ฟาดจนปืนหลุดออกจากมือจอร์จแล้วก็ตกลงมาด้านล่างทำให้เคทและลูกๆเนี่ยได้ปีนออกมาจากทางปล่องไฟ และกำลังจะหนีออกไปได้สำเร็จ แต่ฉับพลันนั้นจอร์จเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับขวาน และกำลังจะใช้ขวานสับใส่หัวของบิลลี่ทำให้เคทเนี่ยก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจ่อพร้อมกับสั่งให้จอร์จเนี่ยหยุด และจอร์จเนี่ยก็ไม่กลัวก่อนจะเอาปากกระบอกปืนเนี่ยไปจ่อที่หัว พร้อมบอกให้เคทเนี่ยเหนี่ยวไกปืน แต่เคทเนี่ยก็ไม่กล้าครับ จอร์จเนี่ยก็เลยกลับไปเล่นงานบิลลี่ และเคทที่ไม่มีทางเลือกเลยใช้สันปืนเนี่ยทุบเข้าที่หัวของจอร์จทำให้จอร์จเนี่ยร่วงไปนอนกับพื้น และเมื่อเจอด้ามปืนทำให้สติของจอร์จเนี่ยกลับมา ก่อนที่เขาจะบอกให้เคทเนี่ยฆ่าเขาซะ ไม่งั้นเขาต้องฆ่าเธอกับลูกๆแน่ๆ แต่เคทเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าวันนี้เนี่ยจะต้องไม่มีใครตาย พร้อมกับเอาด้ามปืนเนี่ยกระแทกที่หัวจอร์จอีกที และหลังจากนั้นเคทและบิลลี่ก็ได้ลากจอร์จไปที่โรงเก็บเรือ พร้อมกับขับเรือออกไปให้ไกลจากบ้านหลังนี้ ไม่นานนักนะครับ จอร์จเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็กลับมาเป็นปกติ และครอบครัวนี้ก็ไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลย และหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ตัดจบไปโดยที่โจดี้ยืนอยู่กลางบ้าน พร้อมกับโดนมือลึกลับเนี่ยดึงลงไป และหนังเรื่องนี้ก็ตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Amityville Horror โดยหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการดัดแปลงมาจากนิยายของเจแอนสันครับ ที่อิงมาจากเหตุฆาตกรรมจริง ที่เคยเกิดขึ้นจริงครับ และหนังเรื่องนี้ก็เป็นผลงานการกำกับของแอนดริวดักลาสที่ผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นที่ต้อนรับในหมู่นักวิจารณ์สักเท่าไหร่ครับ เพราะหนังเรื่องนี้สามารถทำคะแนนเฉลี่ยบนเว็บ Rotten Tomato ไปได้แค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่ต่างกับหนังสยองขวัญพล็อตซ้ำๆเรื่องอื่น ที่เคยออกมาฉายก่อนหน้านี้ครับ และหนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน I Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะครับ และหากใครนะครับที่ชอบหนังแนวสยองขวัญพอลุ้นๆหน่อย ผมว่าหนังเรื่องนี้ถึงจะไม่ได้ตอบโจทย์มาก แต่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองหามาดูกันครับ เพราะเป็นหนังในช่วงแรกที่ไลอันเลโนเนี่ยเพิ่งจะแจ้งเกิดได้ไม่นานด้วย และก่อนจะจากกันไปนะครับ พวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอย ก็สามารถจิ้มเข้ามาได้เลยที่แฟนเพจ Facebook หรือว่า Instagram ช่องก็ได้นะครับ หรือจะคอมเมนต์ไว้ที่ล่างคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ